สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาแฮงม่วนชื่นพี่น้อง มื้อนี้มาตามแนวทางเนาะ รัฐบาลไทยครับผม งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนนะพี่น้องเด้อ ปู่ธุดงค์ลึกลับครับ วันนี้จะฟันตัวใดพี่น้อง รอติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมกันครับ มาตามต่อพี่น้องเนาะ 44 ถือกันสนั่น ปันพื้นเลย ลูกศิษย์ลูกหายังบ่ได้หลายปานใดก็ปู่
อยู่กรุงเทพฯ เขาได้ 4-5 หมื่นอยู่
โอ้ อ้าว พี่น้อง เป็นสูตรฟันล่างเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าปู่ว่าให้กันบนไว้นำแนวซั่นเด้ เข้าเต็มๆ ครับ โอ้ เลขหน่อยๆ คู่นี่พี่น้อง มีแต่เลขเป่าเด้ว่าหั่นเนาะ มาจริงๆ ครับผม
งวดนี้ก็มาเป่าอีกเด้ เป่าแล้วต่อ เป่าแล้วคู่อีก
ครับ
เพราะว่ามัน 66 เดี๋ยวก็มีขีดตั้งแต่ 55 88
ปาดโธ่
ได้สามตัว
งวดนี้
งวดนั้นหันได้ห้าพุ้นเด้
แต่งวดนี้น้อยลงกว่าเก่า โอ้ โอ้ ยังบ่ได้ก็ 30,000 40,000
ว่าสิฟันนั่นเลขสามตัว บัดมันหน้าขึ้นหลังเสน่ห์เบิ่งบ่คัก
<laughs> โอ้ อ้าว พี่น้อง ปู่ก็ได้อยู่ตัวแม่นบ่
ได้อยู่ 12,000
นั่นพี่น้อง บ่ธรรมดา บ่ธรรมดา ผู้เจ้าของสูตรได้แล้วพี่น้อง ตะกี้สุเทียมีแต่ลูกศิษย์ลูกหาได้
เขาก็ดีโอนมาให้อยู่
โอ้ ก็สิได้กันทั่วหน้าอยู่เนาะปู่เนาะ ปาดโธ่ ปาดโธ่
เด็กน้อยอยู่จันทน์เขาได้ 800,000 กว่าเนาะ
ป๊าด โอ้ ได้ตัวนี้ 44 นี่
44 เนี่ยเขาซื้อทั้งบนทั้งล่าง
โอ้
แต่เขาบ่ซื้อเนาะ บ่ซื้อคือเขาเล่นเลขไอ้บนล่างแล้วก็ไอ้ 43 แล้วก็ไอ้ 45 เขาเอิ้นกันไว้ เขารัดไว้เหมือน
เออ
โอ้ เจ้าของนี่ค่าแต่ย่านเหมือนเงิน
เออ เออ เออ
เอาตัว
เอาพ่อได้ฟังเนาะปู่เนาะ
เอาเจ้าของจะได้แล้ว
ว่าแต่ลูกศิษย์ลูกหาถือก็ได้คือเก่าล่ะปู่
ก็ได้อยู่ ก็ได้ใส่
โอ้
มื้อนั้นซุมเขาเจ้ามาเฮ็ดอันนั่นก็ให้เขาเจ้าไปซื้ออิหยังปันกันกินอยู่
งวดนี้ปู่สิฟันสามตัวเลยแม่นบ่นี่ เน้นสามตัวเลยแม่นบ่นี่
สามตัวคิดว่าสิ คิดว่าสิบ่รอด
อืม
คิดว่าสิบ่รอดล่ะ
นี่บ่ม่อมแท้
ตั้งแต่สองตัวเฮ็ดได้สามสูตร มันก็ยังมา 85 อีกแหม
อืม
มา 85 ตัวสามตัว สามตัว สามตัว สองหาง
อืม
มันมาแบบแรกก็สร้างเอา เกียร์ที่มันเหมือน เอาไว้ ถืกบ่ถืกก็สร้างงวนนั่นน่ะ
โอ้ ที่
แต่ว่ามันก็บ่ใครพลาดจักเทื่อเลยล่ะ
อืม
เฮ้ย มีงวดนี้ แต่ของเฮ็ดได้ไปได้นำเขา
เออ
เขาคุ้มเสน่ห์เขาว่า
เออ
หลวงพ่อซื้อบนนำจัก 5 จัก 10 แหน่ว่านะ
เออ
เอ้า กูคือเฮ็ดได้ล่าง
เออ
มันสิมาบน เอามันมาบนเดียวนะ แล้วนะ
โอ้ มันเป็น
ก็เขียนเอานี้ ซื้อเอานี้บนนะ เอ้า สัวได้สัวเสียเนาะ เลยซื้อนำเขา ว่าสัวได้สัวเสียบนนี้แล้วนี่
เลขบ่ได้กลับดอกติ
บนว่าอันนั่นเด้
โอ้ อันนี้คืองวดที่ผ่านมา
แม่น
ครับผม อันนี้งวดที่ผ่านมาเด้อครับ เอฟซีครับผม
เอาเลข
445 522
เลขบ่ต้องกลับนะปู่เนาะ
เลขบ่ได้กลับ มีแต่มันพลิกล็อก แต่ว่าล่างเป็นบน เราว่างั้น
มัน
งวดที่ผ่านมา หลักฐานยืนยันครับพี่ 53 ตัวมาได้จังได๋
เอามันเป็นสูตรนะปู่เนาะ
มัน
225
เอานำสูตรเด้
โอ้
4 2 1 ครับพี่ครับ มีแต่จังซั่น เข้าพอดีบัญชีที่บัดนี้ โอ้ยเนาะ
โอ้
ไอ้ 225 ก็เข้าลอตเตอรี่เด้
เออ
โอ้
เลขหน้า
เลขหน้าคือเลขหลัง
เออ เลข
แต่ว่ามันของลอตเตอรี่แหละ
ครับผม
คือว่า เอา จังซี่เนาะว่ะ
มีโอกาสเป็นไปได้เบิดนะ
ครับผม
บัดนี้ไปลอตเตอรี่มาบัดบ่มี
เออ
บัดมีแต่ 11 ก็เลยเอา 11
ครับ
เออ
11 เอาสามตัวเลย บัดออกมา 5044 ว่า โอ้ย
โอ้ แต่ว่างวดนี้หนีบ่แม่นบ่ปู่
บ่ บ่
คือสูตรเฮ็ดจังได๋ก็ได้มา ก็คือ 85
แถมโค้งสุดท้ายอีกต่างหากเด้ว่าหั่น
ฮะ
เออ
โค้งสุดท้ายอีกต่างหากเด้ว่าหั่น
เด้
โอ้
โอ้
ให้เฒ่าใจบุญเอาไปอะ
ครับ
ครับผม โอ้
เยอะที่สนุก
เออ
ฟันขาดขาดเลยพี่น้อง
ว่าอั่น โอ้ย จังสิไล่เลย
เออ
โอ้
บ่เหมือนคันมันบ่มาก็สิใครอยู่ดีอันนี้มันมาอยู่มันเป็นบน
แต่ว่าต้องกันไว้นะ ก็มีล่างก็ต้องเป็นบนแล้วเนาะ
เขาเจ้ากันใครอยู่
ครับ
เขาเลี้ยงปู่บ่กัน อันนี้ก็คันเขาบ่คุ้มก็บ่เอาเดี๋ยวนี้
เออ
เขาคุ้มเอาจัก 10 จัก 5 เนี่ยปู่อยู่หั่นน่ะ
ครับ
เขาเรียกว่า บอกกันทางบ้านว่าเอาอันใส่อันบนให้จัก 5 จัก 10 แนวหนูใครอยู่มาเอาให้ 100
เออ
ตัววงกลมก็คือ 285
แม่น
เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับงวดนี้ปู่ว่าสามตัวมีโอกาสมากๆ
ครับ
เลยสำหรับงวดนี้พี่น้อง
ทั้งรอโค้งสุดท้าย ไอ้โค้งสุดท้ายนั่นสำคัญเท่านี้โค้งสุดท้าย
โอ้ โค้งสุดท้าย
ต้องรอโค้งสุดท้ายทีหนึ่งเนาะปู่เนาะ รอโค้งสุดท้ายทีหนึ่งครับ เอฟซีครับ
อันนี้ก็เข้าโค้งสุดท้ายเนาะ
โอ้
เคยเขียนไว้อยู่เด้อแล้วว่าโค้งสุดท้าย
ครับผม ก็รออีกครั้งหนึ่งเนาะ
ไม่หยังมาหุ่มมาส้มแซว
<laughs> สมุนพี่น้อง เอา กะมี 285
ครับ
281 เด้อพี่น้องเด้อ 585
โค้งสุดท้าย
581 ว่ามีแต่เลขตัวเดียวกันด้วย กลับไปกลับมาอยู่นี่ปู่
ว่าตัวเน้นเนี่ยคือ 8558
ถือว่าเลขมันนั่นบ่ไปใส่มันมีแต่ตัวเดียว
โอ้ พี่น้องนี่ ลายมือปู่เนาะ
มันแต่ขี้ไล่ได้งวดมันออก 00 แหละ บ่เอา ว่ามัน 10 กว่าปีแล้วมันบ่ออก ว่าเอิงบ่เอาดอก
บ่น่าสิมาติ
อันหมวดพญาปุ้งอยู่กรุงเทพฯก็ว่าเอาจัก 5 จัก 10 บ่ละ หลวงพ่อ บ่ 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 กูบ่สนดอกกันเลขตองอัน 00 นี่มันบ่ออกมาเป็น 10 กว่าปีแล้ว มึงจะมาบอกว่าวัน เอา เจ้าเฮ็ดอันเลขมันมาตัวนี้ ผมก็ซื้อแล้ว เขาก็ได้ซื้อ
บ่แน่บ่นอนเนาะปู่เนาะ
เนี่ยส่งมาให้ใส่อยู่แล้วว่า เออ กูเสียมึงแล้ว เป่าก็เป่าศูนย์ครับโพด บ่มักเขา บ่มักจักเม็ด เว้าซื่อๆ 00 งวด ซุมอยู่กรุงเทพฯเขาว่า โอ้ย เอาจัก 5 จัก 10 แนวหลวงพ่อ ก็บ่เอาเว้ย
ย้อนบ่มักหลาย
บ่มักอีหลีอันเนาะ เพราะว่ามันก็ 12 13 ปีแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
ตั้งแต่มันออก ข้อยจำได้นั่น มัน 500 ปีนั่น ปีสุดท้าย
ออก 500 เลยเหรอวะดิ
ตั้งแต่หันมานี่
โอ้ มาขึ้นมานั่งเต็มหน้าจอ
ไม่ยังอีก โอ้ย
มานั่งเต็มหน้าจอเลย
เสียสูงคือกันเว้ย
เออ เอาพี่น้องนะ เดี๋ยวเตรียมแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เอา จังใดก็จังรอโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายสองตัวบ่ปู่
โค้งสุดท้ายก็มี 2 กับ 3 นี่
โอ้ แต่นี่ตัวใดอีกเด้
มันสิมาตัวใด ว่าหันมันก็เข้าอยู่เด้ อัน 044 ของบ่มัก
บ่มักติปู่
บ่มักศูนย์นะ สั่งมัน
โอ้
สั่งมันเฮ็ดเป็นนะ เลยบ่มัก
เลยตัดออกซะ
ตัดออกเลย
มาสามเลยบัดนี้
เอาสองตัว 44 นั่นแหละ เลขซื้อง่ายที่สุดวันมา แม่นอยู่ เขาก็ซื้อตั้งแต่ 00 ลงมาฮอด 99 เนาะ
ครับผม
มีแต่เจ้าของนะ 00 เขาซื้อ 00 มาฮอด 99 จังได๋ก็ต้องได้ตื้นเหมือนเขาว่า มีแต่หลวงพ่อล่ะบ่มัก
แคปหน้าจอได้เด้อ ฝากไว้
เสียเส้น
ประมาณนี้ครับผมเนาะ สำหรับ
เกียรติมันหลาย
มันก็
ธุดงค์ลึกลับครับผม เฮงๆ ปังๆ ครับผม
ตั้งแต่ปี 500 ก็จื่อได้
ร่ำรวย
แต่ปีนั้นมาบ่ออกจักเทื่อ
มาออก 100 เลย
เศรษฐีด้วยกันครับผม
100 ออกก่อน 500
แม่นอยู่ 100 ออกก่อน
แคปหน้าจอครับผม
มันอยู่ใกล้กันเด้ มันสองงวดถึงสามงวดนี่
แม่น แม่น
นั่นแหละครับผม ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีด้วยกันครับผม โอ้ย สวัสดีครับ